ดูนะ ดูนะ ดูนะดูกำลังหันตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เราขึ้นมาจากตรงนี้ ขึ้นเนิน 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 แล้วเรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบน อ่ะ ดูข้าง บน นี่เดินขึ้น เดินอีกแล้วครับ พี่น้องเดินขึ้น เดินขึ้น เดินขึ้น มา มา เดิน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  เดิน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 มาดูดอก เจอคนแล้วก็ถ่ายดอกไม้ นะ ไปละไปละขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปข้างบน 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 ขึ้นไปข้างบนตรงนู้น ข้างบนตรงนู้น นี่ไง ในสวนนี้ก็มี ชุมเห็ด ใช่ไหม ชุมเห็ดเทศเนี่ยเขาจะใหญ่แบบนี้เลยนะ นี่ไง เห็นไหม เห็นต้นชุมเห็ดไหมนี่ เยอะอีกแล้ว มีต้นชุมเห็ดเนี่ย ชุมเห็ดเทศเนี่ยเขาใหญ่อย่างนี้เลย เมื่อวานเราเจอต้นเล็กนะ นี่เราเจอที่สวนสาธารณะต้นเบลเลอร์เบร่าเลย ต้นใหญ่เลยนี่ อยู่กลางสวนสาธารณะนี่ ให้ดูอย่างนี้อ่ะ อยู่กลางสวนเลยนะ สาธารณะนะ นี่เราจะเดินขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน นี่ตรงนี้เขาจะมีมุมนี้ด้วยนะ มุมสูงสูง มุมสูงสูง ต้นอะไรเนาะ ต้นอะไรเนาะ เนี่ยเราขึ้นมาจากข้าง ล่างแล้วเราจะขึ้นข้างบนต่อ เราจะขึ้นข้างบนต่อ นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่เราสูงขึ้นมาระดับนี้แล้วนะ ขึ้นไปต่อ ขึ้นไปต่อ 2 นาที เอาสักสาม ตรงนี้เป็นดงดอกไม้ ดอกไม้ ดงดอกไม้ สูงขึ้น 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 สูงขึ้นประมาณนี้เลยนะ สูงขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆสูงสูงสูง สูงขึ้นไป นี่จะทำสัก3 นาทีพอ ว้าว นี่ เห็นไหม เห็นข้างหลังไหม สวยนะคะ อยู่กลางสวนนะเนี่ย สวนสาธารณะ52 นาที 50 วิอ่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เต็ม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  สวนสาธารณะกลางเมืองเลย เห็นไหมเห็นไหม พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว เอาสัก3 นาทีแล้วค่อยมาบวกอีกคลิป นะ ยาวๆมันไม่ได้ ยาวๆต้องไปลง อะไรนะเอาไม่ได้